ว้าย นี่ไงหิมะ ความเย็นที่คนไทยอยากได้ แต่ที่เนี่ย หนาว ยะ ดี เราต้องเข้าไปข้างในไปดื่มกาแฟกันไป
So let us just do, my love, and not stop to think any of this over. So let us just do, my love.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ดิฉัน Sagaoduean อาศัยอยู่ที่นอร์เวย์ เป็นครั้งแรกที่เปิดช่อง YouTube ดิฉันจะมาเล่าเรื่อง การที่ดิฉันอาศัยอยู่ที่นอร์เวย์ จะผ่านเรื่องราว ของการเป็นอยู่ที่นอร์เวย์โดยอาศัย หรือใช้ วิดีโอ เป็น เรื่องราวเล่าสู่ ให้ พวกคุณได้รู้ได้เห็นแล้วก็ได้ฟัง ถ้าคุณสนใจ เกี่ยวกับนอร์เวย์ อย่าลืมกด ติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
And see where this road will take
ถ้าเผื่อว่า <laughs> สวัสดีค่ะ <laughs>